สวัสดีครับ <coughs> เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับร้าน saranromcoinchannel ของสะสมนะครับ นี่นะครับซื้อขายเหรียญนะครับ ช่อง YouTube นะครับ SaranromCoinChannel ช่องทางติดต่อทางร้าน line id 0954124443 ซื้อเหรียญขายเหรียญติดต่อทาง LINE เลยนะครับ เน้นติดต่อทาง LINE นะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ บันทึกคลิปวันที่ 15 เมษายน 2565 ก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็ลงวันที่ไว้หน่อยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นหลักฐานนะครับ ว่าบันทึกคลิปวันไหน แล้วก็อาจจะไม่ได้เผยแพร่วันที่ 15 นะครับ อาจจะถัดไปนะครับ ก็มาดูกันก่อนนะครับว่าวันนี้มีอะไรมานำเสนอนะครับ ก็ช่องของผมนะครับ SaranromCoinChannel นะครับ เป็นช่องที่ตั้งขึ้นมาจุดประสงค์หลักๆเลยก็คือรับซื้อเหรียญนะครับ 1 รับซื้อเหรียญ 2 แบ่งปันความรู้เรื่องเหรียญนะครับ ให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลเหรียญเกี่ยวกับเพื่อนๆนักสะสมหรือว่ารุ่นใหม่ๆมือใหม่ที่จะมาเข้าวงการนี้นะครับ แล้วก็หลายๆท่านสอบถามกันมาว่า <coughs> ซื้อจริงหรือเปล่านะครับ การซื้อจริงหรือซื้อไม่จริงของช่องผมนะครับ ผมไม่การันตีตัวเองดีกว่า แต่ให้ดูนะครับว่าดูจากอะไรดูจากรีวิวนะครับ ที่ส่งมาขายเหมือนวันนี้ก็มีส่งมาขายนะครับ อันนี้คือส่งมาขายนะครับ ส่งมาจากพัทลุงนะครับ ก็ให้ดูเอาเองนะครับว่าซื้อจริงไหมนะครับสำหรับคนที่เชื่อนะครับ ว่าซื้อจริงก็ส่งมาขาย แล้วก็รับเงินไปใช้ง่ายๆนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นเหตุผลของท่านที่ยังไม่เชื่อนะครับ ก็นั่งดูคนอื่นเขาขายไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ ใครที่ยังไม่เชื่อก็นั่งดูไปก่อน นั่งดูเขาขายไปก่อนนะครับ โอกาสนะครับ ผมขอแจ้งไว้นิดนึง โอกาสในการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอกาสมันไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับ เพื่อนๆ โอกาสมีไว้สำหรับคนที่พร้อม แล้วก็พร้อมสำหรับคนที่ลงมือทำเท่านั้นนะครับ มีไว้สำหรับคนที่พร้อมแล้วก็ลงมือทำนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าซื้อจริงไหมนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ อันนี้มาจากพัทลุงนะครับ ดูว่าช่องผมซื้อจริงไหม แล้วก็ติดต่อได้ไหมนะครับ นี่นะครับ ถ้าติดต่อไม่ได้ก็คงจะไม่ได้ส่งตัวนี้มาให้ผมนะครับ อันนี้ก็ส่งมาจากพัทลุงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับผมค่อนข้างจะแจ้งไว้ชัดเจนทุกคลิปว่ารายการรับซื้อขึ้นอยู่กับความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับช่องผมซื้อราคานี้แต่ว่าถ้า มีช่องอื่นที่เสนอราคาให้สูงกว่า ก็สามารถขายช่องไหนช่องไหนก็ได้นะครับ คนที่ฉลาดคนที่มีความคิดนะครับเขาไม่มานั่งบ่นหรอกครับว่าช่องนี้ซื้อถูก นะครับ เขาจะไปหาช่องที่ขายที่รับซื้อแพงๆนะครับอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับ มาดูกันเดี๋ยวดูนี่ก่อน นี่เป็นเลขที่บัญชีนะครับ ที่ผมจะต้องโอนธนาคารกรุงไทยดูไว้นะครับว่าซื้อจริงหรือเปล่านะครับติดต่อยากไหมนะครับดูไว้นะครับ สำหรับท่านที่ไม่เชื่อนะครับเหรียญอยู่ในกล่องนี้นะครับ มีกระดาษอีกหนึ่งแผ่นนะครับ เป็นรายการเหรียญ เหรียญ5ปี4 6 3เหรียญ10ปี4 1 2เหรียญเหรียญ10บาทปี34 3เหรียญนะครับรวม8เหรียญอันนี้คือที่ส่งมานะครับดูว่าจะคุ้มค่าไหมกับเหรียญมูลค่าเท่านี้10 20 30 50 60 65 บาทนะครับ65 บาทส่งมาแค่65 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ท่านที่ไม่เชื่อก็ นั่งดูไปก่อนนะครับนั่งดู <laughs> ท่านที่เชื่อส่งมาขายกันก่อนนะครับแล้วก็ ให้ท่านมีความเชื่อเมื่อไหร่ท่านค่อย ส่งมาขายหรือว่าค่อยเริ่มหาเหรียญนะครับ เหรียญอันนี้ปี34นะครับก็ติดอันดับ เหรียญผลิตน้อยเช่นเดียวกันนะครับ <coughs> ทางช่องก็รับซื้ออยู่34 34นะครับ34 3เหรียญนะครับแล้วก็ปี41ปี41 2เหรียญ นะครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ตรงตามที่คุยกันกับน้องเขานะครับน้องเขาทักไลน์มานะครับก็ ผมก็ทยอยตอบไลน์แล้วก็ <coughs> น้องเขาส่งรูปมาดูนะครับ ก็คุยกัน นี่นะครับ เหรียญ5บาทปี46นะครับ อันนี้ซื้อเหรียญละ400นะครับ นี่นะครับ46นะครับ อันนี้บล็อกธรรมดาหมดเลยนะครับ <coughs> บล็อกธรรมดาก็คือมีเส้นกระเบื้อง มีเส้นกระเบื้อง ตัวนี้นะครับ อันนี้ให้ดูเพื่อความชัดเจนนะครับว่าที่น้องเขาส่งมาเป็นบล็อกธรรมดานะครับ ถ้าเป็นบล็อก บล็อกแผงนะครับไม่มีเส้นหน้าบอตรงนี้นะครับแล้วก็มีจุดสังเกตอีกหลายๆจุดนะครับก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะครับขั้นต่ำๆเหรียญละ 1,000 นะครับแต่อันนี้คือบล็อกหมุนเวียนนะครับ ตัวนี้เหรียญละ400นะครับเพื่อนๆ15 บาท15 บาทตรงนี้นะครับ น้องเขาได้แล้วนะครับ 1,200 บาทนะครับ ดูนะครับว่าคุ้มค่าไหมนะครับ ว่าถ้าซื้อถูกก็ลองหาช่องอื่นๆดูนะครับที่ซื้อแพงๆนะครับแล้วก็ส่งไปขายนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ15 บาทที่น้องเขาส่งมานะครับผมเดี๋ยว <coughs> ขออนุญาตเอ่ยชื่อน้องเขานิดนึงนะครับน้อง อนุสรานะครับ คงไม่เป็นไรนะครับเอ่ยชื่อนิดนึงนะครับน้องอนุสรานะครับจากพัทลุงนะครับ นี่นะครับ15 บาท ตัวนี้ได้ 1,200 นะครับ แล้วก็มีตัวนี้อีกนะครับตัวนี้เหรียญละ80นะครับ บวกตัวนี้ไปอีก160นะครับ 1,360 1,360 อันนี้เหรียญละ20นะครับบวกอีก60นะครับ 1,360 1,420 1,420 ชุดนี้ผมตกลงว่าถ้าน้องเขาขายผมจะช่วยค่าจัดส่ง50 บาทนะครับ ก็ เท่าไหร่แล้วผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมค่อยขึ้นตัวเลขคิดไว้ให้นะครับ เนี่ยครับมีแค่นี้ครับขายได้นะครับ <coughs> ก็ 10 20 30 40 50 60 65 บาท65 บาทนะครับ เศษเงิน65 บาทพูดว่าเศษก็ไม่ได้นะครับเหรียญ65 บาทนะครับเพิ่มมูลค่าได้ถึง 1,400 1,500 บาทนะครับก็ลองดูนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เชื่อสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เริ่มหายังไม่ได้เริ่มสังเกตเหรียญนะครับผมว่า <coughs> ท่านควรจะเริ่มได้แล้วนะครับ นี่นะครับอย่าปล่อยให้โอกาสมันผ่านมือไปนะครับนี่นะครับเหรียญเข้ามาแบบเนี้ย พลิกเหรียญดูนะครับสังเกต นี่นะครับ มี FC รุ่นแรกๆนะครับที่เคย <coughs> ติดตามช่องของผม จากดูเหรียญไม่เป็นเลยจนได้ส่งเหรียญมาขายผมอ่ะก็มีนะครับ จากครั้งแรกที่ส่งเหรียญอะไรมาก็ไม่รู้ส่งแบบ เหรียญที่ทางช่องไม่รับซื้อครับจน <coughs> ได้พูดคุยได้แนะนำจนส่งเหรียญมาขายผมได้ครับอันนั้นก็คือเป็นการสร้างรายได้ก็อย่างที่บอกนะครับโอกาส ก็มีไว้สำหรับคนที่พร้อมแล้วก็ลงมือทำนะครับ คนที่เชื่อก็ส่งมาขายก็ได้เงินไปนะครับคนที่ไม่เชื่อ ก็ดูคนอื่นเขาขายไปก่อนนะครับ ให้ท่านพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยลงมือหาลงมือทำนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้ก็ส่งมาจริงจากพัทลุงนะครับ ช่องผมติดต่อไม่ยากนะครับถ้าติดต่อยากน้องเขาคงไม่ได้ส่งมาขายดังคลิปที่ผมมารีวิวตัวนี้นะครับก็ช่วงนี้ขออนุญาตรีวิวบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า สร้างความมั่นใจนะครับให้กับหลายๆท่านที่ยังไม่เชื่อ ว่าเหรียญพวกนี้ขายได้จริงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะโอนเงินให้กับน้องเขานะครับความจริงของมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าผมปิดร้านแล้วก็ ร้านข้างๆรับของไว้ให้นะครับผมมาเช็ค ในระบบ <coughs> เมื่อเช้าก็ เอาของมาถึงแล้วเมื่อวานตอนประมาณ 10 โมงนะครับก็ผมก็รีบไปเอาของมานะครับเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็8 โมงเช้านะครับเดี๋ยวผมจะโอนเงินให้น้องเขา ไม่เกิน 8 โมงครึ่งนะครับ ก็น้องเขามีเลขที่บัญชีมาให้แล้วนะครับ เนี่ยครับง่ายๆเพื่อนๆสังเกตนะครับอันดับแรกเลยมีความรู้เรื่องเหรียญนะครับจดจำก็ไม่ยากนะครับเหรียญ ที่ทางช่องผมรับซื้อก็เป็นเหรียญหลักๆแล้วก็ จำไม่ยากขายได้จริงขายได้เลยนะครับเหมือนแบบนี้ขายได้เลยกำไรแน่นอนนะครับ กำไรชุดเนี้ยต่ำๆ 1,200 1,300 อ่ะเนี่ยครับชุดเนี้ยแค่เนี้ย65 บาท นะครับ กำไรแล้วอ่ะ ต่ำๆอ่ะ 1,300 บาทนะครับ แล้วท่านที่อยู่ในธุรกิจเหรียญเยอะๆตู้เติมเงินตู้หยอดเหรียญร้านค้าท่านผมว่าน่าจะศึกษาแล้วก็ดูเรื่องนี้ไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เพิ่มรายได้ ให้กับท่านได้อย่างดีเลยนะครับผมก็เปิดร้านค้าผมก็ดูอยู่นะครับ นี่นะครับ ผมทำตู้เติมเงินด้วยผมก็ยังค้นหาอยู่จากการเปิดตู้เติมเงินนะครับ นี่นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับก็ ใครที่เชื่อก็ส่งมาขายนะครับแล้วก็รับเงินไปนะครับส่วนคนที่ยังไม่เชื่อก็ศึกษานั่งดูคนอื่นเขาขายไปก่อนนะครับท่านพร้อมเมื่อไหร่ ท่านค่อยลงมือหาแล้วก็ลงมือทำนะครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับมีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตผมก็จะมาทำคลิป แบ่งปันความรู้แล้วก็มาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ